เรื่องของการประเมินคุณภาพงานวิจัยนะคะ ตอนนี้ทุกคนเรียนปริญญาโทกันอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความเกี่ยวข้องกับงานวิจัย เป็นเรื่องปกติหนีไม่พ้นนะคะ ทีนี้ถามว่า พอพูดถึงการประเมินเนี่ย การประเมินมันหมายถึงอะไรคะ เรากำลังจะทำอะไรกับงานวิจัยคะตอนนี้ ประเมินนี่หมายถึงอะไรเอ่ย เห็นส่วนใหญ่เป็นคุณครูกัน เวลาเราประเมินนักเรียนไปแล้วเราต้องการจะทำอะไรคะ เปิดไมค์ตอบได้นะคะ อย่าให้ครูพูดกับจอคนเดียวนะเหงา
วัดผลนะครับ
คุณภาพผู้เรียนนะครับ
วัดผลดูประสิทธิภาพ แสดงว่าเรากำลังจะดูคุณภาพหรือว่าดูอะไรบางอย่าง จากผู้เรียนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในการประเมินคุณภาพงานวิจัย แปลว่าเรากำลังจะมองหา คุณภาพหรืออะไรบางอย่างจากงานวิจัยที่เรากำลังจะไปดูกำลังจะไปศึกษา เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะต้องประเมินคุณภาพไปเพื่ออะไรอะคะ ตอนนี้งานวิจัยมันมีบทบาทมาเกี่ยวข้องกับเราคือหนึ่งนอกจากเราจะเป็นคนทำงานวิจัยเองแล้ว อย่างที่สองคือเราต้องบริโภคงานวิจัยด้วย ถูกไหม คือเราต้องเป็นคนไปอ่าน ไปคัดกรองว่างานวิจัยแบบไหนนะ ที่เราควรจะหยิบมาอ่านต่อ มาศึกษาต่อ หรือมาต่อยอดองค์ความรู้ได้บ้าง นั้นเราเหมือนเป็นผู้บริโภคด้วย ในขณะเดียวกันเราก็กำลังจะเป็นคนผลิตงานวิจัยด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องรู้ว่า เอ๊ะ แล้วงานวิจัยที่มีคุณภาพเนี่ย มันน่าจะมีหน้าตาหรือลักษณะเป็นยังไง เราจะได้ไปค้นแล้วก็ไปคว้ามาให้ถูก ไม่ใช่ไปค้นแล้วกวาดมา ถูกไหม เราค้นงานวิจัยเจอปั๊บ เราก็ต้องตรวจกรองมาก่อนว่าคุณภาพมันโอเคไหม ค่อยคว้ามาแล้วเอามาใส่ในงานของเรา นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้ว่างานไหนมันดี ดียังไง ไม่ดียังไง เวลาเราทำงานของตัวเองเนี่ย เราก็จะรู้ว่างานแบบไหนล่ะ คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำออกมา ให้มันเป็นงานที่มีคุณภาพ ให้คนอื่นเขาสามารถมาหยิบของเราไปอ้างอิงต่อได้ด้วย นะ อันนี้ก็คือเป็นการต่อยอดคุณภาพไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นี้ในการประเมินคุณภาพงานวิจัยเนี่ย งานวิจัยครูแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือเวลาเราประเมินแล้วเนี่ย เราต้องตัดสินแล้วล่ะ ว่างานแบบไหนที่โอเคเลย ใช้ได้ มีความน่าเชื่อถือ เก็บมาไว้ อันนี้แหละเราจะมาอ้างอิงในงานเรานะคะ จะมาใช้ต่อ จะมาเป็นตัวที่บางคนบอกไอ้งานนี้ดีมากเลย ยึดเป็นคัมภีร์เป็นต้นแบบได้ไหม ได้นะ ไม่ได้ผิดอะไร แต่เราอย่าไปลอกเลียนเขา แต่เราให้ดูสไตล์ ดูเทคนิค ดูวิธีการนำเสนอ หรือเอาเนื้อหาบางอย่างมาทำการ reference นะคะ ในงานของเราได้ แต่ถ้างานไหนที่เราดูแล้ว มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ อ่านแล้วเนื้อหาไม่ค่อยสอดคล้องกัน ดูแล้วมันขาดความน่าเชื่อถือจังเลยในทั้งกระบวนการในทั้งหลายๆอย่าง ไอ้แบบนั้นล่ะค่ะไม่ต้องหยิบมา เราก็ ปัดเก็บไปก่อนนะคะ ไม่ต้องหยิบมาเกี่ยวข้องกับเรา นั้นวันนี้เราจะมาดูว่าแล้วงานแบบไหนที่เราควรจะเลือกเก็บเอาไว้นะคะ ที่เรามองว่านี่แหละคืองานที่น่าเชื่อถือ นะคะ เก็บเอาไว้นะคะ